ชอบผู้สาวเต้นให้ให้ไอสติ๊ก
เว้าดีๆ
ไอมินมึงแหละ
กูไม่ได้เป็นผู้สาวมึง
มึงเป็นเมียกู
เออ แล้วเป็นอย่างมึงคือจังบอกว่ามักผู้สาวเต้นให้
But หกปีที่แล้วมึงเป็นผู้สาวกู
อันนั้นมันเป็นหกปีที่แล้วบ่ล่ะสติ๊ก
หืม
It's the หกปีที่แล้ว It's not now.
I mean หกปีที่แล้ว Six years ago you was my ผู้สาว
มึงเอาฮอดเห็นอย่างความหลังคักแน่แท้ Why you talk about the past so much ฮะ
Yeah, because it's หกปีแล้วมึงเป็นเมียกู หกปีแล้วมึงเป็นผู้สาวกู สี่ห้าปีแล้วมึงเป็นเมียกู We married is five years, yeah.
ว้าวแต่พื้นความหลังว้าวแต่พื้นความหลัง You like to talk about the past.
No.
มึงอย่าให้กูได้เว้านะว่ากูมีผัวมาจากคนมึงมาต้องมาเว้า
I talk about now. We talk about now. ระวังโอ้บ่ได้กับกู
มึงให้กูเว้าบ่มึงให้กูเว้าพื้นผู้บ่าวบ่ You want me เว้าพื้นเด้อผู้บ่าว บ่ต้องมาเหลือกตาใส่กู อยากให้กูเว้าบ่
โอ้
เว้าอยู่จังสั้นล่ะเว้าอยู่จังสั้นล่ะ เอาบ่ล่ะเดี๋ยวกูเว้าให้ฟังนะ ห่วย
โอ้บ่ดี
เว้าบ่ดีอีหยัง
โอ้บ่ดีกับกู
มึงเว้ามึงมักเว้าบ่ดีก่อนสติ๊กมึงอย่าลืม Don't forget you like to เว้าบ่ดีก่อน
มึง มึงยัน
ย่านหยัง
ยันตากูเจนซี
เบิ่ง ย่านตามึงจังได ว่านังบีย่าน
นางบียันไอสติ๊กมีไตไอเจนซีนางบีฮู คูซูน
อีหยังกะตันเตหกปีที่แล้ว
หกปีที่แล้วมึงเป็นผู้สาวกู
หกปีที่แล้วเว้าอีกทำไม
ห้าปีแล้วมึงเป็นเมียกู
เว้าอีกทำไม
กูมีเมีย ห้าปีแล้วเป็นนางบี
เว้าอีกทำไม
เมียกูเป็นนางบีห้าปีแล้ว
สี่ก็มาจากปีเว้าไปทำไม
ห้าปีแล้ว
ฮู้จักกูมาจากปีแล้วเว้าไปทำไม
ไอสติ๊กซีนางบีหกปีแล้ว หกปีแล้ว
เว้าไปอีกทำไม
หกปีแล้วนางบีเป็นผู้สาวกู
เว้าอีกทำไม
ห้าปีแล้วนางบีเป็นเมียกู กูสินางบีหกปีแล้วหกปีที่แล้วนางบีเป็นผู้สาวกูห้าปีแล้วเป็นเมียกู
เว้าอีกทำไม
ฮักน้องโด
บ่ต้องมาหักน้องโดดอก
ฮักน้องโด
บ่ต้องมาเว้าหักน้องโดอยู่ยังสี่ดอก
ฮักน้องโด
ศูนย์เลยห่วย
มึงเป็นเจ้าหญิงกู มึงเป็นเจ้าหญิงกู มึงเป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย
ผู้ใดเป็นเจ้าชาย
กูเจ้าชายมึง
กูเป็นเจ้าหญิงมึงเป็นขี้ข้า
No. มึงเป็นเจ้าหญิงกู
Yes
กูเป็นเจ้าชายมึง
บอบอได้กูเป็นเจ้าหญิงมึงเป็นขี้ข้า
อิหยังขี้กา
เออ
What ขี้กา
บ่ต้องฮู้ but you should be proud of the ขี้ข้า
No. ขี้กาก
ขี้ข้า
ขี้กลาก
บ่แม่นขี้กากกูเป็นเจ้าหญิงมึงเป็นขี้ข้า so you ต้อง happy กับขี้ข้า
มึงเป็นเจ้าหญิงกู กูเป็นผัวมึงเป็นเจ้าชาย
โอ้
เออ
อีหลี
เบิดปัว
บักขี้ข้ากูสิเอิ้นมึงต่อไปนี่
อีกีฮีนั่นกูเป็นบักคีกะมึงเป็นอีกีฮีวายอีกีฮีกับบักคีกะบักคีกะโอเคมึงเป็นอีกีฮีโกบ่ม่วน
ผู้ใดสอนมึงให้บอกฮะ
นะ
ผู้ใดบอกมึงให้บอกยังสิ
กูฮู้ผู้เดียว
มึงหูผู้เดียว
เออ
ว้ายบักหามึงเอ้ยกูงึดหลายโอ้ตายตายตายบักสติ๊กมึงอย่าสิว่าเด้อมึงอย่าว่าจังซี่เข้าใจบ่บอกบ่ดีเด้อเปิดคำสิเว้าหามึงเอ้ยเนาะ
Someone like you.
เบิด เบิดคำสิเว้ามึงเจ้าเอ้ย
ห้องแป้งหายนางบี
บ่ต้องฮ้องไห้
You shop when I ห้องแป้ง
บ่
Why? See, you not even hug me. It's only me I hug you.
ก็ดีแล้วที่รู้จักกอดกูนั้น
My God. Who's who?
เจ้า เอ๊ะ
Ah!
อย่าให้อย่าให้บักหลาอย่าให้เด้อบักลูกหลาลูกหลาเอ้ยอย่าให้มามามาเด็กใหญ่บ่ต้องฮ้องไห้บ่ต้องฮ้องไห้ เอาแขนมาบักหลาจะให้เด้อเอ้ยหนาแห่งแต่สนตีนอยู่อย่าหลาจะให้อย่าให้อย่าให้อย่าให้หนาแห่งแต่ขี้ให้อยู่หนาแห่งแต่ขี้ให้อยู่อย่าเป็นคนจังซี่อย่าให้อย่าให้เดี๋ยวแรกนี่เอ้ยให้สี่เด้ออย่าให้อย่าให้อย่าให้ขึ้นนี่ให้สี่เศร้าให้ซะโอ้ยเนาะผู้ใดเฮ็ดบักหลาเอ้ยผู้ใดเฮ็ดบักหลาเอ้ย
ฮักกู
เนี่ยเว้าบ่ม่วนเด้เอ้ยตบปากแตกเด้
เมียฮักนางบี
เว้าม่วนๆเว้าม่วน
เมียฮักนางบี
อีหยังเมียฮักนางบี
เมียฮักไอสติ๊ก
โอ้เนาะ
บ่
เว้าก็เว้าบ่ถูกฮักอยู่ได้ฮักบักหลาหลาย
กูได้เป็นบักเลอไร
อืมบักหลานี่แหละเป็นบักหล่อหลาย
ไอสติ๊กเป็นบักเลอไร
แม
กั่บ
น
บักโลเอียง
บักค่อยเสียกพร้อม
บักลอยไล
บักว้ายบักรวยหลายว่าซั่นเออๆเอาๆบักรวยหลายโอ้
เอียง
อีหยัง
กูเป็นเอียง
เป็นอิหยังอยากเป็นหยังล่ะ
บักเลอไล
อยากเป็นบักหล่อหลายเออเดี๋ยวสิเอิ้นให้เออบักหล่อหลายเอ้ย
กูเป็นบักลอยไล
โอ้บักรวยหลายเอ้ยบักหลารวยหลายเอ้ยอีหยังมิสิซองบ่อีหยังมันอีหยัง
I don't know, maybe you do something.
บ่ กูบ่ได้เฮ็ดได้ล่ะกูเป็นคนดีได้ล่ะสติก
And เออมึงอักดีๆ
ก็แอคดี โพด
Yeah, I can see you อักดี
เออแอคดี
กดกูจุบกูจุบกู
บ่ต้องจูบดอก
กดกูนวดนวดกู
นวดไหน
นวดกู
นวดหัวบ่
นวดผม
นวดผม
อืม
อืม
นวดกล้วย
โอเคโอ้ยอันนี้ต้องใส่ปากน่ะเห็นบ่เป็นคนดีจ้ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อีหยัง
กูเห็นนะมึง
กู กูเฮ็ดอีหยัง
เอ๊ะน้ำเมียกูเป็นยังน้ำเมียกูเป็นเจนจี
บ่แม่น
เอ๊ะ
โทรศัพท์มันบ่ดี
No
โทรศัพท์บ่ดีเห็นบ่นั่นนั่น
เห็นน้ำเมียกู
นั่นกูปกติดี
เอ๊ะ have the delay like ห้าวินาที
ดีเลยอีหยัง หาวินาทีมันบ่ได้ดีเลยอีหยังได้ล่ะสติก
เอ๊ะ เห็นหาเมียกูอยู่ไลฟ์สด
เฮ็ดจังไดเอ้า
เป็นยังมึงมีนาเจนซี่
แม่นี่จังได
กูเห็น
บ่กูบ่ได้เฮ็ด
อืม
โอ้อย่าเสียใจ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 
กูเป็นเอียง
ฮะ
เป็นเอียง
เป็นหยัง
ไอสติ๊กเป็นเอียง
เป็นผัวนางบี
บักเลอไล
บักรอหลาย
Love you เด้อ
อ๋อ
เอียงนี่ เอียง มึงให้เอียงกับกาโก
กลับไปหยังก็
อันนี้เป็นกา บอ อันนี้ชื่ออะไร เอ๊ะ มึงให้เอียง
เฮ็ดอีหยัง
อันนี้ชื่ออะไร
มึงเกิดมาอีหยัง
โค
มึงเกิดมาอีหยังนี่หันเออ
โค โค
มึงหันมึงเกิดมาขา
อืมมึงให้เดียงกับโกกู กูเห็นเมียกู
เออ เฮ็ดอีหยัง
เป็นยังมึงเดนซี
ใส่บ่ได้เฮ็ดอีหยังได้ล่ะ
เป็นยังมึงเดนซี กับโกกู
กับคอบ่ได้เฮ็ดอีหยัง อย่าให้อย่าให้ อย่าให้ อย่าให้อย่าให้ เอ้ยอย่าให้บักหลาอย่าให้เดี๋ยวบ่ให้กินข้าว
อืม you act body again.
แอคอีหยังบ่ดี
มึงดูหน้าเดนซี
เฮ็ดหน้าจังไดเอ้า
อื
อีหยัง
มมึงบ่ฮักกู
ฮักอยู
มึง่บ่ฮักกู
ฮักอยู
มึงบ่ฮักกู
่ ฮั
มึงฮักกู
ก ฮักอยู่
มึงฮักกูบ่
ฮักหลาย
มึงฮักกูบ่ มึงฮักไอซิติกบ่
เออ ฮัก
มึงฮักปัวบ่
เออ
มึงฮักเจ้าชายมึงบ่
เออ
ผู้ใด
มึงแหละ
ชื่ออะไร
ซื้อสติ๊ก
เป็นเอียง
เป็นผัวกู
เป็นเอียงอีก
เป็นหยังอีกเป็นบักขี้ขา
โหล
อุ้ยรอให้บังคับให้กูว่าว่าเพิ่นรอ
โหล โหลกับเอียง รวย
รอรวยเออเอารอ
กับเอียง
ใหญ่ๆยาวแล้วก็ใหญ่
ยาวใหญ่ เออสวย
สวยหยังสวย
สีชมพู
หยังสีชมพู
สวย กับสีดำ กับเก่ง
แข็งวะ อ้า โม่ไปสุทีบสุแดนอีดีเด้
มึงกินหอย
กินแล้วเนาะ
ไอซิติกอยากกินหอยมื้อนี้
กินมาเอา
No บ่บ่แม่นหอยจังซี่
หอยจังไดเอา
หอยอยู่ที่นอน อยากกินหอยเมีย
เออ
เออ
แซ่บบ่
อืม หอมจังซี่
หอมคือจังสิอันนี้น้ำน้ำปลาร้า
คือปลา อันนี้คือปลา
ปลาหยัง
บ่ชอบ
บ่ชอบหยัง
หอยหอมปลา
หอยหอมป่า
หอยหอมน้ำปลา
น้ำป่า
ไอซิติกบ่ชอบ
เป็นหยังคือว่าบ่ชอบเอา มันก็กินดีได้หลายสติก
ไอซิติกชอบหอยหอมสบู่
บ้า หอมสบู่
ฮักนางบีโด
นะคะขอบคุณหลายๆเด้อ
กูฮักนางบี
ฮักไอสติ๊กคือกันเด้อ
มึงฮักกู
ฮักละเนาะ
กูฮักมึง
ฮักละเนาะอืม
I want to do like ฮอกเกากับมึง
ขันเพิ่นแล้ว กูงึดหลาย
ไอ้สติ๊กอยากไปอยากอยากไปที่นั่นกับ
งึดงึด
หอกเก่าเด้ Tonight มึงเป็นฮอกกูเป็นเก่า
โอ้
โอเคบ่อยู่บนที่นอน
ขันเพิ่นได้เว้าอีหยังแล้ว
Why you look at me like that?
กูงึดบักสติ๊ก
เต้นให้กูเต้นให้กู
จะ
เต้นซี
เอาเต้นอีกดูอุ้ยไอ้สติ๊กเดาดีไลน์นะคะ คุณเจ้าค่ะ
With my Ken
เดาดีไลน์เด้อนะคะเฮ้ยเนาะนั่งไปอ่านคอมเมนต์จากหมองหนีน้ำเด้อค่ะเด้อขอบคุณในสติ๊กที่อยู่เคียงข้างหักอายเด้อจับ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 เซิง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 
กับเกน Careful, I will sing you here เด้
I said เซิง not เซิงเซิง is mean like a dance.
Sing.
เซิง is a อยากไปกับเขาจับเฮ้ยจับ จับ
I want you do like this.
โอ้ยหนอเอ้ยมาฆ่านี่แม่
เต้น
เต้นแม่งอย่างสิมาเต้นฮอตจังสิ
มึงบอกเซิน
เซิงจะเฮ้ยจะจะเอิงเฮ้ยจับจับเอ้าเป่าแคนยับออกไปพูดยับไปเป่าแคนอยู่พูด
ว่าเสร็จแล้ว
สิมาเสร็จได้จังใด
ฟอนเสร็จแล้ว Now is a new one.
เดี๋ยวสิมาว่าโฟนเสร็จแล้วเธอไอสติ๊กนะคะคุณเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ